สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะครับ เรื่องการระบาดของโรคแอนแทรกซ์ในภาคอีสาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อแล้ว650 กว่าคนเลยครับ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์แล้วก็อำนาจเจริญ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี่น่าเป็นห่วงทีเดียวเลยนะคะ ข้อมูลนี้มาจากศูนย์ Sharing Intelligence Center ค่ะ วันนี้เราคงต้องมาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไงบ้าง และหน่วยงานเขาทำอะไรกันอยู่
ครับ แล้วก็รวมถึงว่าคนในพื้นที่หรือว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขามีความเห็นมีความกังวลกันยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ค่ะ หลักๆก็คือทำความเข้าใจภาพรวมก่อนนะคะ แล้วก็ดูเรื่องความท้าทายโดยเฉพาะการสื่อสารข้อมูลนี่แหละค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นเลยอาจจะต้องรบกวนช่วยอธิบายสักนิดได้ไหมครับว่าไอ้โรคแอนแทรกซ์เนี่ยมันคือโรคอะไรกันแน่เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ คือ anthrax เนี่ยเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างร้ายแรง ปกติเราจะเจอในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างพวกวัว ควาย แพะ แกะอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วคนเราเนี่ยสามารถติดเชื้อได้ ถ้าเกิดว่าไปสัมผัสหรืออาจจะกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ป่วย หรือแม้กระทั่งหายใจเอาสปอร์ของเชื้อมันเข้าไป
อ๋อครับ
ค่ะ อาการก็จะมีได้หลายแบบเลยทั้งทางผิวหนัง ทางเดินหายใจหรือว่าทางเดินอาหาร ซึ่งถ้าเป็นทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหารนี่ก็คืออันตรายมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ข้อมูลบอกว่ามีผู้เสี่ยงติดเชื้อรวมๆแล้วเนี่ย650 กว่าคนใน 3 จังหวัด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีเคสวัวตาย 3 ตัว ที่ตำบลนาดีอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ตรงนั้นติดชายแดนลาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พื้นที่ติดชายแดนเลย
แล้วเห็นว่าเฉพาะที่มุกดาหารที่เดียวตัวเลขก็สูงถึง 370 กว่ารายแล้ว
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขผู้สัมผัสโรคหรือผู้มีความเสี่ยงเนี่ยถือว่าสูงทีเดียว ซึ่งตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งในจังหวัดที่เจอการระบาดอย่างมุกดาหาร กาฬสินธุ์อำนาจเจริญ รวมถึงจังหวัดชายแดนอื่นๆ อย่างที่เมื่อกี้บอกไป เช่น เลยหรือนครพนมเนี่ยเขาก็เริ่มลงพื้นที่ควบคุมเฝ้าระวังกันค่อนข้างเข้มงวดแล้วล่ะค่ะ
ครับ มีการสอบสวนโรค กักกันสัตว์ ให้ความรู้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ
ท้าทายไงครับ หมายถึงว่าแค่เรื่องจำนวนคนหรือว่ามีปัจจัยอื่นอีกครับ
มีเรื่องความเข้าใจของชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ คือรายงานบางส่วนชี้ว่าประชาชนบางกลุ่มเนี่ยเขายังขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคนี้อยู่
อ๋อครับ
ว่ามันแพร่กระจายยังไง อันตรายแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญคือยังมีพฤติกรรมการบริโภคเนื้อสัตว์ดิบๆ สุกๆ ดิบๆ กันอยู่
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นช่องทางหลักเลยนะคะ ในการติดเชื้อในคน
นั่นสิครับ เรื่องลาบก้อยดิบอะไรพวกนี้มันก็เป็นวัฒนธรรมการกินที่มีมานานในบางพื้นที่เนาะการจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีก็คง ไม่ง่ายเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน
แล้วในโซเชียลมีเดียล่ะครับ กระแสเรื่องนี้เขาว่ายังไงกันบ้าง
โห ในโซเชียลนี่เสียงค่อนข้างดังเลยค่ะ คนส่วนใหญ่แสดงความกังวลกันเยอะมาก กลัวว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงกว่าที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วก็มีเสียงเรียกร้องค่อนข้างเยอะค่ะว่าอยากให้หน่วยงานรัฐเนี่ยให้ข้อมูลที่มันชัดเจนกว่านี้ รวดเร็วกว่านี้ แล้วก็ตรงไปตรงมา
เพื่อให้เตรียมตัวรับมือได้ทัน
ใช่ค่ะ ให้รู้ว่าต้องระวังตัวยังไง ต้องทำอะไรบ้าง เตรียมรับมือแบบไหนได้ทันท่วงที
ครับ เรื่องความโปร่งใสความทันเวลานี่สำคัญมากจริง ๆ ในสถานการณ์แบบนี้ นอกจากความกังวลเรื่องสุขภาพแล้ว ในรายงานมีพูดถึงประเด็นอื่น ๆ ที่อาจจะตามมาอีกไหมครับ
มีการตั้งข้อสังเกตไว้นิดหน่อยค่ะ ว่าถ้าสถานการณ์การระบาดยัง ดูเหมือนจะขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ แล้วข้อมูลที่ประชาชนได้รับเนี่ยมันดูขัดแย้งหรือไม่ตรงกับที่หน่วยงานรัฐชี้แจง
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าเรื่องนี้อาจจะถูกหยิบยกไปเป็นประเด็นทางการเมือง หรือว่าถูกขยายผลโดยกลุ่มที่อาจจะเห็นต่างจากรัฐบาลได้
อ๋อครับ เข้าใจครับ
อันนี้คือเป็นการประเมินสถานการณ์จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ไม่ได้เป็นการชี้ชัดว่าต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป
เข้าใจครับ เป็นการมองไปข้างหน้าถึงผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้า การสื่อสารหรือการจัดการมัน ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้เวลาเกิดวิกฤตสาธารณสุข มันมักจะเชื่อมโยงกับประเด็นทางสังคมการเมืองได้เสมอ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์แอนแทรกซ์ที่ ค่อนข้างน่ากังวลในภาคอีสาน มีผู้เสี่ยงติดเชื้อจำนวนมาก
ค่ะ
ภาครัฐก็กำลังพยายามควบคุมอย่างเต็มที่ แต่ก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่ โดยเฉพาะเรื่องความเข้าใจแล้วก็พฤติกรรมบางอย่างของประชาชน
อืม ใช่ค่ะ
รวมถึงความต้องการข้อมูลข่าวสารที่มันต้องชัดเจนแล้วก็รวดเร็วด้วย
ใช่ค่ะ นั่นคือภาพรวมสำคัญของสถานการณ์ตอนนี้เลยค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะชวนให้คิดต่อนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของการสื่อสารด้านสาธารณสุขในยามวิกฤตจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่โรคระบาดเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ความเชื่อหรือวัฒนธรรมดั้งเดิมในพื้นที่นั้นๆ
อืม จริงค่ะ
คำถามที่น่าคิดก็คือว่าเราจะสร้างสมดุลระหว่างการให้ข้อมูล เพื่อป้องกันโรค กับการเคารพวิถีปฏิบัติของชาวบ้านได้ยังไง หรือว่าเราจะสร้างความไว้วางใจ เพื่อให้ข้อมูลมันเข้าถึง แล้วก็เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อความปลอดภัยได้ แบบมีประสิทธิภาพที่สุดได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับ
เป็นโจทย์ใหญ่และสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ